I know where I came from. I know where I came from.
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะมีข่าวเกี่ยวกับหอการค้าจังหวัดมาฝากกันค่ะ โดยหอการค้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ สมาชิก YEC รุ่น 2 แล้วก็เป็นการพบปะสังสรรค์ระหว่าง YEC รุ่น 1 ณ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี นายสวาท ธีระรัตนานุกูลชัย ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมปฐมนิเทศ สมาชิก YEC รุ่น 2 หรือ Young Executive Chamber of Commerce โดยมีนายศักดิ์ชัย อุ่นจิตติกุล ประธานกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี สมัยที่ 63 เป็นผู้กล่าวต้อนรับ โครงการ Young Executive Chamber of Commerce จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ เสริมสร้างความสัมพันธ์ พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการทำธุรกิจ ระหว่างสมาชิกหอการค้าจังหวัด โดยมีกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมกิจกรรม การปฐมนิเทศ YEC รุ่น 2 มีกิจกรรมประกอบด้วย การพบปะสานสัมพันธ์ระหว่างกัน การร่วมกิจกรรมนันทนาการละลายพฤติกรรม รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 โดยมีนางสมน ชาคัตธาดากุล เป็นประธานโครงการ นอกจากนี้ยังมีการพบปะสังสรรค์ระหว่าง YEC รุ่น 1 และ YEC รุ่น 2 อีกนำก็ถือเป็นโครงการที่น่าสนใจเลยนะคะ โดยนักธุรกิจรุ่นใหม่ค่ะ ก็จะเป็นกำลังแรงสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
I know where I came from. I know where I came from.